น่าได้ออกเนาะอีหล่าเนาะ
ลูก Cy หนึ่งสองสองครับ แม่ไทย
สวยบ่สวยบ่สวย
เป็นนางสาวครับนางสาว ครับพี่น้องลูก Cy หนึ่งสองครับโอ้ยสวยงามมากเลยครับผมเป็นเพศเมียครับเพศเมียนะครับเพศเมีย แม่ไทยครับแม่ไทยแม่ไทย นี่เลยครับ แม่เนาะ อันนี้เบิ้งลูกครับเบิ้งลูก สี งามมากครับ เป็นนางสาวครับนางสาว ทำความสะอาดลูกแห้งดีแห้งครับ ดูแลลูกดีมากๆเลย เบิ้งใกล้ๆครับ แม่เพื่อนอยากนั่นอยู่ครับ เปลี่ยนนิสัยจักหน่อยเนาะอยากง่วงหูครับ อ่า ยังบ่ถึงสามชั่วโมงเลยน้องหานมกินละ เอาเอาเละเปะปะอังอังอัง เออเออเออ